ก็มาเลยครับหากินยากที่สุดมาจากยุโรปมาจากเนเธอร์แลนด์เลยครับมาว่านที่สุดในโลกเลยเราก็อยากส้มโอแต่ทีนู้นก็อยากต้นไม้เทวดาเลยครับมาเลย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 ครับมาเลยก็มาเลยครับมาเลยมาเลยส้มโอเทวดาเลยเลยก็มาเลยครับส้มโอเทวดาเทวดาเลยก็มาเลยก็มาเลยครับ
ไอ้ไรวะ
ส้มโอเทวดาครับส้มโอเทวดา
นี่ก็แล้วต้องเอาเดี๋ยวละ
มีครับมีครับ
นี่ต้องเอาเดี๋ยวละ
บ้านเราก็ไม่อยากจะเหยียกส้มโอ
อยากไอ้ไรอ่ะ
ว่า
ก็อยากให้ได้อะ
เออนี่มันซับโอ้
นี่มันต้องโอ้อย่าจัด
เอาหน้าบ้านชิมเลยเลย ส้มโอ
นี่ แต่เนเธอร์แลนด์นู้
มาจากเนเธอร์แลนด์เลยครับ
เนเธอร์แลนด์นู้
เนเธอร์แลนด์ครับเนเธอร์แลนด์ครับยุโรปเลยครับ
ไอ้ไรเล่นวะ
เธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ครับเนเธอร์แลนด์ครับส้มโอ
ซึ่งเติ้นไปรับมาแต่เนเธอร์แลนด์
รับมาแต่ยุโรปเนเธอร์แลนด์เลยครับบินลงมานี่เลยครับ
กี่บาท
อันผู้ละร้อยครับผู้ละร้อยครับ
โรยนึง
เขาบ้านเราเขาขายเป็นโลเขาไม่ใช่โลกแบบนี้
เอานี่กับมันไม่เหมือนกับส้มโอนี่มันหากินยากมาจากยุโรปมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ
เขาขายเป็นโล ซึ่งนี่ผูนี่ร้อยนึง
ซึ่งมันไม่ใช่ส้มโอธรรมดาครับส้มโอเทวดาเลยครับนี่
ร้อยนึง เทวดา
ส้มโอเทวดาเลยเทวดาครับส้มโอเทวดาครับ
นี่ก็ร้อยนี่ร้อยไม่เลย
เอาเลยเลยครับ ครับร้อยชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยเม็ดเลยครับ
นี่ร้อยบันทึกกับ
มันร้อยหมากับถ้าได้กินเลยไม่มีวันลืมเลยครับส้มโอชนิดนี้
ไม่มีวันลืมในชีวิตนี้
ไม่มีวันลืมในชีวิตนี้เลยครับ
ว้า
มาจากยุโรปเลยส้มโอเทวดาครับ เอาเลยลงเลยเลยครับ
ยัง 20
ชิ้นละร้อยครับชิ้นละร้อยเลยครับเอาเลยครับ
ยัง20
20
ส้มโอเทวดา ร้อยผมเอาละ
40
ไม่พอเลย 60 ไม่พอ
60 ซึ่งอันนี้ร้อย สองคนรวม60
อืม
รถติดไม่ได้นะ
ครับลดไม่ได้เลยครับโรยเต็มๆเลยครับมันหากินยากเนาะครับ
แพงนักนะ
คิดไม่ได้หรือ
ไม่ได้ครับโรยครับโรยเลยครับผมลดไม่ได้เลยครับ
อ้าวลูกเป็ดไอ้ยานี่เดือดที่ไหนเขาส่งแต่ยาเป็ดยังไม่ไปไหน
น้อยน้อยน้อยเป็ดน้อย
นั่นไปแล้ว ไปเมียไป มาไปแล้วคนเดียวคนขวาตั้งเหมือนเธอ
เอากลับได้เลยครับเดี๋ยวถ้ามีตังค์มาเธอเลยนะครับมาเลยมาเลยผมพร้อมใช้อยู่
เดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อน
กลับได้
โอ้ย
ชมโอ้ได้วะในเธอแลน
ลมหมูเนี่ยตัวเละเรากินโง่ได้เดี๋ยวละเอ้า
นี่
อาหารเอามาแต่น้อยอย่างเดียว
แล้วแต่ชีดูมันบอกว่าเปรต
จะชี้อะไรเป็ดนะ
นี่เราอยากชิมแล้วมันมีตั้งกันเพื่อนแล้วมันจิกมาเลย
เอา เดี๋ยวสุรักต้องก็มาใส่นี่ใส่ไม่ดีเลย
เอา เรา ไม่อยากกินเลยซะไม่อยากชิมมือไม่มีตั้งซะไม่อยากชิมมันซะไม่อยากลอง
อยากกินเลยเราต้องไปซื้อ เลย
มาแล้วมึงเอาอะไรกินหรือตั้งแล้วมึงยังสี่20เรามี40
ใจกินเนี่ยมันหายไม่ใช่มันยาก
มันหาซื้อแกใช้อันนึงตั้งร้อยใช้อันตั้งร้อย
เดี๋ยวไปลักก็มาเปลื้อ เดี๋ยวไปทำให้เละเดี๋ยวไปทำให้เละเลยทำให้เละ
ทำเพื่อ
โดยที่ว่านี่ กินเปล่าๆกินดิบตังก็ไม่ต้องเสียซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
ตังไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียตังไม่ต้องได้เลยเดี๋ยวได้กินดิบเปล่าๆเลยนี่ยับดิบๆเลยกินเปล่าๆเลยแล้วถึงปอกขาได้ก็ยืนแลเขาอยู่กันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ลักไม่ได้เลยไปอยู่ทำให้เละ
น่าไปทำเลยน่าไปทำมาดิ
ไปมาเดี๋ยวทำให้เละ
ครับส้มโอเทวดาครับมาจากยุโรปมาเลยครับ
เด้พอดี
ขอบคุณครับ
ผมมันเป็นนักมายากลเก่า
อ๋อครับ
ซึ่งอันนี้ผมมีเล่นมายากลเนี่ยบอกคาเล่
ครับ
นะ
ผมสนใจเลยผมอยากแข่งนะครับครับ
เดี๋ยวผมเล่นบอกเดี๋ยวผมเล่นอะไรเลย
เออ
เดี๋ยวผมจะ
อะไรครับผม
นะ
ครับ ผมท้ายเดินจิตพี่เพื่อนครับ
เดือนเป็นมายากลเดี๋ยวผมให้เละเดี๋ยวผมให้เละได้
โอ้ครับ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 เข้าใจเลยครับ ครับเอาเลยครับ
เย็นเย็นเย็น
ครับครับครับ
เมรุนเมรุน
มา
อืม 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 เพียง
ว้าเยี่ยมแล้วนะ
เรียกตึนเล่เรียกตึนเล่นะผู้ที่ผมกินนั่น
เออ เออได้ได้ได้
อยู่ในป่าใกล้นี่
ครับ เอาได้ได้อันไป
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อันเทคไปอยู่ไหน
ไม่เชื่อตึนเล่ในป่ามันนะ
เทคไปอยู่ไหนเปล่าเด้
เรียกอยู่ในป่าเลยควักเล่ดิ
อ๋อครับ ผมได้ขวักอะไรนี่ โอ้ยยาโอ้ยยาสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เปียบเข้าไป เห็นไหม
ผมชอบ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มาท่ามาได้ครับมาท่ามาได้ ครับอ๋อ
เอาผมวางคืนผมวางคืนนะผมวางคืนผมวางคืนได้ไหมผมไม่ได้กินฟรี
ผมรู้ ครับครับครับ อ๋อ หมดแล้วนี่จัดเยี่ยม
เห็นไหม มาอย่าเต้นนักที
กินนี่แหละถึงเราไม่ได้กินนาที
เอา
ผมค่ายครับอันนี้ไม่อย่างผม
นี่ยากกับนายย้อยอะ
มันเป็นเทคนิคส่วนตัวมันเป็นเทคนิคส่วนตัว
ครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเดียนนี่
เอา
แล้ว
น้อง
ยา
ผมอยากกินนี่อยากกิน
สุดยอดเลย
อยากกินกระโซเล่นนะตาโซเซ่กันมาอยู่ในป่าร้องมันเลยนะ
ตอน อยากกินตอนนี้เธอตาลอยลงผมได้อันนี้คนเล่นไม่อยากคนไม่เคย
ผมเสกไม่ได้
เออ
เอา มาเอามา